อุ้ยอ่ะ เฮ้ยนี่ใครวะตัวสีน้ำตาลนี่ใครเนี่ย
อ๋อบ้านนี่อะไรวะชาลอตไม่ชา
ใจแอนใจแอนสวัสดีก่อนดิสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับนะอุ้ยน่ารักจังเลยใจแอนตัวใหญ่มากเลยนะโห ใจแอนอ่ะอร่อยป่ะอร่อยป่ะโอ้ยอร่อยใช่ไหมแอนอร่อยใช่ป่ะโอ้ยอร่อยมากเลยนะอร่อยมากเลยนะโอ้ยอร่อยใช่ป่ะเก่งนะ
ข้อมือดิข้อมือ
ใจแอนเก่งมากเลยฮะ
ข้อมือแอนเนี่ย
ขอมือหน่อยขอมือก่อน
ขอ
ขอมือ
เกี่ยวข้อมือ
มือ
โอ้ยเก่งมากเลยหมดแล้วไอ้มวยเตรียมเอาขนมมาให้ใจแอน
นมอย่างเงี้ยนม
ครับครับใจเย็นๆครับ
อย่างเงี้ยมันไม่กิน
ใจเย็นๆครับโอ้ ต้องถ่ายมันนะครับครับมันหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออ ฮะ
ไปไปไปไอ้นี่คุยกับคนงาน
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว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 
หมดแล้วครับ เอ้ยปากสิไอ้4 3โอ้มึงไปปะเอาไปยกให้ มานมมา
เอาหนมไหนหนมนี้มันไม่กิน
โอ้ดูกางเกงดิ
เดี๋ยวไปให้นี่
เหงื่อไหลเข้าตาเว้ย ดีนะแดดไม่มีอ่ะนมมากันไกลกันไกลกันไกลไหม ได้ไหม แกะได้ปะ
แอน
แกะได้ไหม เดี๋ยวนะ กันไกลไปไหนวะไม่อยู่
อ่ะได้แล้วไม่ต้อง
โหใจแอนใจแอนหล่อมากเลยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับโอ้ใจแอนเก่งนะครับโอ้อ่ะครับ อิ่มไหมอิ่มไหมโอ้ยน่ารักจังเลยใจแอนโอ้ใจแอนน่ารักจังเลยใจแอนไม่ดุนะใจแอนเก่งนะโอ้ย อร่อยเปล่า เป็นไงล่ะ เฮ้ยมีอันอื่นให้เขาไหมอ่ะไอ้พวกเนี้ย
นี่
ตัวใหญ่กว่าไอ้เนี่ย
อ่ะฮะใหญ่กว่าที่คิดอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ให้เขาอ่ะ
อ่ะนี่อ่ะ
เฮ้ยแล้วไอ้อันนี้ให้สุดมือไปก่อนไป
ไหน อันไหน
เล็กๆอุ้ยไม่เอาครับครับครับใจร้อน
เล็กสุด
ช้าช้าแอนช้า
ใจร้อน ฮะ
ช้าช้าแอนรีบ
โอ้มาช้าเหรอช้าเหรอครับโอ้โหอร่อยมากเลย ตอง
ครับ
ตาอันนี้ไหมอันนี้
นิ่มๆเนี่ยให้ขุดได้ให้ขุด
ขอนี้ด้วยพี่แดง
ให้ขุดได้ป่ะ
นิ่มใช่ไหม
นิ่มๆโอ้
เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้ให้ขุดนะไอ้ห่อนี้แกะเมื่อกี้ลืมไปไอ้ที่แกะไม่ใช่
ไอ้ขุดกิน อ๋อครับโอ้ใจแอนเก่งมากเลยครับใจแอนโอ้อร่อยไหมอร่อยไหมเดี๋ยวแม่มาเยี่ยมใจแอนนะรู้ป่ะใจแอนใหญ่มากโอ้ใหญ่มากเลยครับ
สองห่อนี้ขุดไป อันนี้ใส่ไว้มั้ย
โอ้ โอ้ยเธอไปก่อนเธอ
เมื่อกี้แกะแล้วอ่ะ
มอย
ไหนฮะ
ให้ขุดมันนะไปโปรยให้มันแหละ
สองห่อนี้นะ
มันกี่คะ
ป้าป้า
ฮะ
ป้า
อ้าวสวัสดีค่ะไม่เห็นหมา ใจแอนโอ้ยใจแอนเก่งมากโอ้ยใจแอนหล่อมากเลยโอ้ใหญ่มากเลยค่ะป๋า
ได้นะ
เก่งมากเลยอุ้ยแล้วกระโดดน่ะเนาะน้ำหนักลงเนาะ ต้องอย่าให้กระโดดสูง
แอนจะได้ขนมนั่งเฝ้านี้นะ
เนาะ ครับครับเอาหนมให้น้องด้วยเนี่ยน้องเนี่ยมอย โอ้ยไม่ทันใจเหรอโอ้ยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเก่งเก่ง
ทำทุกอย่างยอมทำทุกอย่าง
เก่งนะเก่งโอ้ยใจแอนเก่งมากเลยอ่ะโอ้ ก็จะมาหามันตั้งนานแล้วไม่ยอมได้มาหา โอ้ยตัวนี้ไว้ให้ตัวนี้แหละให้ตัวนู้นนะมาอ่ะ
นี่มานี่เลยมานี่เลย
ตัวนู้นดูดิ ไอแอนไอ้ไม้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแม่ก่อนนะเดี๋ยวแม่มาหาบ่อยๆนะลูกครับ โอ้
เป็นมั่ง
โอ้ยแบ่งกันกิน
ชอบเคี้ยว
เนี่ย ฮะ
ชอบกินตัวเนี้ย
ชอบกินดิใหญ่มาก น่าขนม
หมดละ
โอ้ย กินไก่โอ้ยไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอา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 
ไม่เอาไม่ทะเลาะกันลูก
แต่แอนหมดแล้วบอเบแล้วกินไก่เป็นตัวค่ะ
พี่แดงมีคอนะ
กินไก่เป็นตัวเอาแกะมาแกะมา
เอาป่ะ
กินไก่เป็นตัว
แกะ
เอาหมดแล้วนะ
ไก่เป็นตัว
กินไก่ตัวหนึ่งอ่ะ
ไก่ย่าง
ไก่ห้าดาว
ไก่ย่าง
นี่เหรอ
เออ
เอ้ยเอาอีกเหรอโอ้โหไม่อิ่มนาทีอ่ะ
เอาขอใหญ่
ให้น้องน้องมั่งน้องน้องอ่ะน้อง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 
ทีนี้ก็
ไปเลย
โอ้ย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 กระเป๋าฉัน
ข้างในตองมันอยู่ข้างในนู่น
อ่ะ
ข้างใน
ข้างหลังด้วยข้างหลัง
กิโลอ่ะ
โอ้ทำไม
หายตัวหมด
ที่ขอ
อ่ะขอไปให้อ่ะให้นะมองอยู่น่ะใครอ่ะ
นั่นแหละข้างใน
อ่ะอ่ะไปเขากินเยอะแล้วใจแอนกินเยอะแล้ว
กินแล้ว
อ่ะ
แล้วพอแล้วกินเยอะแล้ว
ใจแอนกินเยอะแล้วนะ
เราก็กินเยอะแล้ว
หวัดดีก่อนได้ไหมครับหวัดดีก่อนครับอ่ะใจแอนหวัดดีก่อน อ่ะหวัดดีก่อน
มีงานไหมมีงานไหม
อ่ะ หวัดดีก่อนดิหวัดดีก่อน เออโอ้ยตายก็ตาย โอ้ย เธอก็สายเข้าตาเธอเหมือนกัน หมดแล้วโบเบ้โบเบ้
แล้ว
โบเบ้โอ้ย
หมดแล้ว
เหงื่อแตกสิ้นเลย นี่ไก่3 ตัวเอามาให้กินอีกตัว <laughs> อยากให้คนกินเลยพอละ อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ที่ให้กดนะ ได้กด